โอ้โห ตัวนี้นี่แท้งเถื่อนมากเลยนะครับสำหรับกาชารอบนี้ ถ้าเกิดว่าใครเปิดได้ Laser Barrel กับ Blaze Zaku Phantom สีขาวตัวนี้ยินดีด้วยนะครับ ตัวนี้กันได้ถึง สอง ครั้งเลยด้วยจากตัวนักบินแล้วก็หุ่นเนี่ย ถือว่าแท้งโหดมากๆเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นะครับ ก็หลังจากที่เราเจ็บกันไปเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอาหุ่นที่เราได้ออกมาเนี่ยนะครับมาทำการวิเคราะห์กันนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าหุ่นแต่ละตัวเนี่ยรอบนี้กาชาทำได้ดีนะครับ มีหุ่นหลากหลาย มีนักบินหลากหลาย แล้วก็หุ่นก็เก่งด้วยนะครับในหลาย ๆ ตัวนะ ก็ก่อนอื่นเลยที่เราจะเข้ารีวิวกันนะครับ ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับ Elastic Shop นะครับ คุณขาดเพชรอยู่ใน Elastic Shop ช่วย <laughs> ช่วยคุณได้นะครับ ก็เติมถูกเติมไวนะครับผม แล้วก็ร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นแพ็กเกจจากทางร้านนะครับผมก็เติมได้ถูกกว่าด้วยนะฮะ ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับร้านนะครับ แล้วผมก็ทำประสบการณ์นะครับผมในการเติมกับ Elastic Shop ไว้ในร้านไว้ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ฝากร้านกันด้วยนะ เอาละครับสำหรับตัวนี้ทำไมถึงหยิบมารีวิวเลยนะ ก็หนึ่งเลยเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันเป็นสายแท้งที่มันน่าสนใจมากเลยนะ แล้วคือนักบินที่ได้มาเนี่ยก็มีความสามารถในการป้องกันได้ถึง สอง ครั้งด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Blaze Zaku Phantom Laser Barrel นะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ความสามารถพื้นฐานกันก่อนนะครับ ดู เอช พี นั่นสิทุกคน เอช พี คือนี่แค่เลเวลเก้าสิบ ยังไม่ปลด เอช พี นะ ก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าแล้วนะครับผม มี Mobility ที่สูงพอสมควรด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวความสามารถกันนะครับ ตัวนี้มีความสามารถในการที่แบบว่าจะลด Attack ได้ถึง สอง skill เลยนะครับอ่าก็เนี่ยมันมีทั้ง หนึ่ง เลยนะ อันนี้เริ่มเริ่มมีการอ่าเริ่มมีการข้ามสายที่ผมบอกเนี่ยตัวนี้น่าสนใจคือ หนึ่ง มีการทำ Attack Down ด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่าที่ชื่อว่า ไฟ บี นะครับผม Guide Missile นะ อันนี้เป็นการโจมตีระยะ สี่ ช่องนะครับ อันต่อไปนะครับมี Beam Assault ด้วยนะ Beam Assault อันนี้น่าสนใจเห็นไหม เป็นการลดการโจมตีของ Beam Wave Beam Beam Weapon Power ด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ อันนี้มันเจ๋งนะ คือแบบว่ามันมีทั้ง Attack Down แล้วก็ลดพลังโจมตีของ Beam Weapon ด้วยก็จะเป็นแบบเอ้ยเฉพาะด้านมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เอ้ยเพิ่งเข้ามาแล้วน่าสนใจนะ ก็มีความหลากหลายในเกมมากมากขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยพอเราเอาไปเล่นในคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย แล้วก็รวมถึงอ่า Master League ที่เป็น พี วี พี แล้วเนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยถ้าได้มาแล้วโชคดีมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถพื้นฐานของหุ่นกันนะ ก็มีทั้งเพิ่ม mobility นะครับ เพิ่ม เอช พี ด้วยนะครับใน เอช พี ด้วย แล้วก็เพิ่มตัว เอช พี condition ก็คือเพิ่ม defense นะครับ ถ้า เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะยิ่งเหนียวขึ้นไปอีกด้วยนะ อันนี้คือแบบเหนียวมากเลย <laughs> เหนียวมากเลยในในระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะ ก็จะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยได้แล้ว happy เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูการความสามารถในการลงนะครับ ก็ลงพื้นที่ได้ค่อนข้างจะหลากหลายด้วยนะครับสำหรับซากุตัวตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูที่นักบินของตัวเอ่อของเจ้าตัวหุ่นตัวตัวนี้กันบ้างนะครับ ผมอัพเต็มละอันนี้นะครับ Laser Barrel นะครับเนี่ยก็มีความสามารถอยู่ สอง อย่างนะครับ กันได้ สอง ครั้งด้วยอ่ากันได้ สอง ครั้งด้วยมี Attack Burst ในตัวด้วยแล้วก็เออมี Force Guard ด้วยเจ๋งนะฮะ อันนี้เจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Tag อ่าเมื่อตะกี้โทษทีนะครับ แอบลืมดู tag ของหุ่นยนต์นิดหนึ่งนะ โทษทีนะครับอ่าเจ้าตัว tag ของหุ่นตัวนี้นะครับผมนี่เรามาดูกันนะ อ่าตัว tag ของหุ่นตัวนี้นะครับนี่ ก็คือเป็น Alternative Series ใช่ไหม Mono Eye ตาเดียวด้วยนะครับซับอยู่ใน Lightning Fast ด้วย ใครมียานแม่ Lightning Fast โชคดีนะครับ อยู่ในทั้ง สี่ ซีรีส์แล้วก็ Alternative Series ด้วยนะครับ อ่าก็อันนี้เป็น tag นะ เป็น Commander ไทยด้วย เป็น <laughs> เป็น เป็นแซกผู้นำนะครับ อยู่ในซีรีส์ของ Gundam Seed Destiny นะครับ อ่า มีโล่ให้การอีกต่างหาก โอ้โห ครบเครื่องมากๆนะ อ่า ก็เนี่ยแหละครับ เป็นตัวที่เจ๋งมากตัวหนึ่ง ใครได้ไปแล้วก็แบบ เฮ้ย อันนี้แหละ คือมันเป็น เอส เอส อาร์ ที่แบบว่ามันแทบจะ โอ้โห มันระดับมันแทบจะยังไงดีอะกึ่งกึ่ง เอส เอส อาร์ และเป็น ยู อาร์ ยกยกยกระดับขึ้นมาเลยนะครับ skill นักบินนะครับผม อ่า เล่าไปแล้วนะครับ ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะ นี่ฮะ <coughs> กันได้อีก สอง ครั้งนะครับ กันที่หนึ่งอ่ามีกันที่ หนึ่ง แล้วก็ในกันที่ สอง ถ้าเกิดว่าขับหุ่นที่เป็นของซีรีส์ Seed Destiny นะครับ ใช้ได้หลายตัวนะครับ ตัวนี้ใช้กับ Impulse Gundam ก็ได้เห็นไหมเนี่ยฮะ ให้ตายเถอะโหดร้ายมากเลยนะ แล้วดู <coughs> เจ้าตัวหุ่นที่เป็นของซีรีส์ Seed Destiny เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ เห็นไหมตัวนี้ตัวเจ้าตัว Destiny Impulse ใหม่ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ แบบเอ้ยเด็ดมากเลยนะ โอ้มันครบเครื่องมากหุ่นคราฟก็ใช้ได้ โอ้โห นักบินตัวตัวนี้นี่คือแบบเด็ดเด็ดจริงๆ ใครได้อันนี้มาแล้วยินดีด้วยนะฮะ เพิ่ม Awaken อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้เป็นนักบินที่แบบเอ้ยมี Awaken ที่สูงมากในในระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเอาพี่เลไปเล่นกันนะครับ เออ ผมค่อนข้างตื่นเต้นมากกับอันนี้นะ เพราะว่าแบบเอ้ยหุ่นมันคือคือแบบในอนาคตอ่ะคือไม่ใช่ในในอนาคตสิ ณ ปัจจุบันน่ะ คือแบบคือผู้เล่นเนี่ย นักบิน เอส เอส อาร์ เนี่ยมันแบบมันมันก็ทำได้หลากหลาย แล้วหุ่น เอส เอส อาร์ เนี่ยก็ถือว่าเด็ดมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นใน Eternal Road กันดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นใน Eternal Road อ่า เดี๋ยวลองซัดแบบ Alternative Series ไหมอ่าอันนี้ผมก็ยังเก็บเก็บไว้นะ เดี๋ยวเราเอามาผ่านกันอีกทีนึงนะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้เราเอามา test ตัว Laser Barrel กันก่อนนะ อันนี้กันได้ สอง ครั้งเลยนะทุกคน เออแบบ โอ้ my god มันเยี่ยมมากนะครับ มันยอดมันยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เนี่ยเอาไปใส่นะ เดี๋ยวเผื่อใครไม่มีกันดั้มขาวกับชาใช่ไหมอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเอ่อเป็นของ alternative series เลยนะ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับเอ่อ Laser Barrel นะกันได้สองครั้งเห็นเห็นเห็นไหมฮะ มันแบบเฮ้ยนี่มันตัวอะไรกันกันครับเนี่ย ให้ตายเถอะ อ่ะเดี๋ยวมา test กันครับ ปึ๊บ อืม นี่นะฮะ ครบเครื่องมากตัวนี้ครบเครื่องจริงๆนะครับ ตัด auto ก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมเราจะพุ่งเข้าไปหาความตายซะก่อนนะฮะ อ่ามาเดี๋ยวเราลองจากทีมนี้ก่อนนะฮะ ก็เปิดมาปุ๊บอ่าเอาตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวเราจะลองอันเนี้ยตัว Defense Down อ่ะเราเห็นไปแล้วเนาะอ่าอันนี้ก็จะมีอ่าลดการโจมตีของ beam อ่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาลดการโจมตี beam เนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ ปึ๊บแกเสร็จชะละปึ้มปักปักอ่าฮะเห็นไหมจะมีรูปดาบหักที่หนึ่งนะครับ ดาบหักที่หนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูซิว่า เรา สามารถทำอะไรต่อได้นะ เดี๋ยวให้พี่เลเนี่ยแกยืนแท้งอยู่อยู่ตรงนี้แหละนะครับ อ่า จริงๆผมว่า ให้พี่เลแกแทงอยู่ตรงนี้ อ่า แกแทงได้สองทีนะครับ อ่า เดี๋ยวทีมนี้เพนก่อนแล้วกันนะ เพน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 ทุกคนหนีก่อน <laughs> อย่าไปยุ่งกับ <laughs> พี่เขาอันนี้อันนี้เขาชื่อว่า Dark Gundam หรือเอาหรือเอา Ultimate Gundam นะ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวทำ damage นะฮะเนี่ยเดี๋ยวลอง test ดู เอาละมา เดี๋ยวเรามาลองกันดู อันนี้คือแบบว่าเราลองแบบ damage เต็มๆอะเลเปลือยๆนะครับ เลเปลือยๆแล้วก็อันนี้ก็คือทำเอ่อทำให้ศัตรูเนี่ยลดตัวที่เป็น beam damage ไปแล้วด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้เราจะเราจะเห็นว่าอ่าเราจะเห็นว่า Attack เท่าเท่าเดิมนะครับ แต่ว่า Beam Weapon Power ของศัตรูเนี่ยจะลดลงนะครับ เห็นไหม เนี่ยก็ เอ่อเนี่ยมันก็จะเห็นว่าตรง power ตรงนี้เห็นเห็นไหมฮะ มันลดลงไปนะ อันนี้เป็นแบบเป็นเป็นความสามารถใหม่ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อ่ามาเดี๋ยวเราลอง end phase ดูนะครับ ตัวนี้นี่คือแบบว่าเด็ดเด็ดจริง <laughs> เด็ดมากอ่าไม่ต้องมาใช้นักบิน ยู อาร์ แล้วนะฮะ เอาเฮ้ย เอาวาโทมาถึงยิงเลก่อนเลย อ้าวแตกแต่โดนยิงได้สองทีนะอ่าโดนโดนยิงได้สองทีนะครับ โอเค test ใหม่สิอ่าอีกทีหนึ่งนะ อันนี้แบบว่าด้วยความที่เลอาจอาจอาจจะอยู่ใกล้ไปด้วยนะครับ แต่อันนี้เราก็ได้ test ตัวที่มีความสามารถในการแทงละ เฮ้ยโดนได้สองทีเลยนะ เออ เอาเรื่องอยู่นะทุกคนเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองแบบ เอา Freedom มาไว้นี่ทีหนึ่งสิอ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะครับ cut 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 อ่ามา อันนี้เป็นความสามารถในการ อันนี้เป็นความสามารถในการแบบเอ้ยโดนเนื้อเนื้อเลยนะอ่าแล้วเดี๋ยวเรา end phase ดูนะครับอ่ะมา test ดู กันได้สองที หุ่นแท้งขนาดนี้เป็นของเธอ อ้าวกำ คราวนี้ไปนู่นเฉยเลย มา โทษทีนะฮะ ขออภัย ขออภัย อ่า ขออภัยในบางลีลา อ่า มาปุ๊บ <coughs> อ่า คราวนี้ใครจะยิงตรงไหนก็เอาเถอะมา เลมินี่เนาะ อ่า เลมินี่ เกิดเลมาตรงนี้ ได้ไหม อ่า เลมาตรงนี้ ฟรีดอมมาตรงนี้ ฮึบฮึบยิงไปก่อน อ่า มา เดี๋ยวเราลอง test กันดู อันนี้ก็แบบว่าลองดูซิว่าแทงไหวไหม ได้แทงได้ถึงสองทีเลยนะ อันนี้คือนายได้สองสิทธิ์แล้วแล้วนะเล มาสองสิทธิ์เลย อ่า แบบไซโล่เทียบกัน ยิงปุ๊บ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ Defense Support ใช้ skill แล้วด้วยนะ อืม ก็ ยังถือว่าโดนหนักอยู่พอสมควร แต่ว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันหนึ่งตัวเนี่ย กว่ามันจะหนึ่งตัวมันก็แบบว่ามันก็บล็อกได้ทีเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ กว่าจะต้องแบบหาตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากลำบากอยู่นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้นะ อันนี้ผมว่าน่าจะช่วยทำให้ผมผ่านอันนี้ได้ค่อนข้างจะง่ายขึ้นเลยนะครับ อ่าปึ๊บ โอเค เมื่อตะกี้สองฮิตเนาะ อ่า ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า อ่า ถ้าแบบว่าเรา ปึ๊บ อันนี้ เรายิงไม่ถึงนะนะลองดูแบบ อันนี้คือ Attack Down นะครับ โอคิวเลยทีเดียว พึบพึบนี่อันนี้ถ้าเป็น Attack Down นะครับ Attack Down จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยปึ๊ก Attack Down เราก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นการลดนะครับการโจมตีนะฮะ อของ Attack หลักเลยนะครับ ก็จะลดลงเห็นไหมฮะ ซึ่งแบบอันเนี้ยมันก็ ถือว่าถ้าเกิดว่าติดเข้าไปสอง debuff เนี่ยนะครับ ก็จะ ก็จะแบบฝั่งศัตรูก็จะแบบ ลำบากพอสมควรทีเดียว แล้วตัวนี้ก็อัพ skill ง่ายด้วยนะนะครับ เนี่ยอันนี้ก็แบบลด Attack Down แล้วก็ลดการการโจมตี beam ได้ด้วยนะ ซึ่งแบบถ้าติด สอง อันนี้ลำบากแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าอ่าคราวนี้ Defense ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวให้ทางฝั่งโน้นเนี่ยเขา เข้ามาตีเราอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปที่เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเรา หนีลงมาด้านล่างกันบ้างดูนะครับ เนี่ยทำการ test ในมุมตัวแทงนะ เป็นไง ดีนะ ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้โอเคเลยล่ะ อ่ะวิ่งมาต่อยเลยอ้อยอืม ต่อยจนแตก นะเห็นไหมหนึ่งสองถอยหนึ่งถอยสองเปิกแอะ อืมก็ถ้าเกิดว่าใน Eternal Road เนี่ยใช้ skill กันแล้วเนี่ย Call Force Guard ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามีหุ่นหลายตัวที่น่าสนใจนะ อืมไปฮะ ไปต่อนะครับ ขอ test ตัวอีกหน่อยนึงก็แล้วกันเรากำลังสนุกกับการ test การแทงเลยนะ ก็ ถือว่าตัวนี้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับ ไม่อยากจะไปคิดถึงแบบ Eternal Road อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ เจอ Laser Barrel แล้วก็กันได้สองทีแบบนี้ก็โหลำบาก ศัตรูนี่เข้าขั้นลำบากแน่นอนนะฮะ ปึ๊บแหมอันนี้ก็ ปึ๊บนี่ อืม จริงๆอีกอีกอันหนึ่งที่ผมอยาก test อะนะครับ ผมอยากจะ test เรื่องเกี่ยวกับแบบเอ่อ การทำให้ศัตรูเนี่ยติดทั้งอ่าติดตัว beam ด้วยนะครับอ่าติดตัว beam แล้วก็เดี๋ยวจะให้ขึ้นมาอยู่ข้างบนแทนอ่าแต่เราก็ยิง beam ใส่อ่าเจ้าตัวอาวาโทข้างบนนะครับ นี่ test กันสิ ซึ่งแบบอาวุธ beam weapon เนี่ยโอ้โหมีความจำเป็นมากในการใช้งานเลยทีเดียว เบอร์สามเนี่ยมันอยู่ล่างสุดนะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปเบอร์หนึ่งบ้างนะครับแหมมาเลย Laser Barrel นะ นักบินก็ขับตัวใน series Seed ได้หลายตัวด้วยนะครับ เผื่อใครมี Impulse มีอะไรแบบนี้เอาเลใส่ก็ได้นะเท่ทีเดียว ถือว่าได้ผลดีนะครับจื๊บแหม มาเดี๋ยวเรามา test กันแบบนี้เลยนะ อันนี้คืออีก test หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราลองแบบ เทียบกัน อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เฮ้ย เกือบตายแต่โอเค ยังรอดมาได้ อ่ะ อันนี้คือแบบว่าโดน อ่า น่าจะโดนยิงด้วย beam เลยไหมฮะนี่ อ่ะ เราออกมาทางนี้นิดนึงแล้วกัน อันนี้ก็ ตายเลยฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโอ้โห ไกลกว่านะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ตายเหมือนกันโหนี่ขนาดใช้ Force Guard แล้วนะ ใช้ Force Guard แล้วยังเดี้ยงเลยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วแบบนี้เราจะ test ยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ อ่ะ โอเคได้ งั้นเดี๋ยวเราลองอย่างนี้ดูก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้อวาโทยิงมา แล้วเดี๋ยวเราลองเอา beam เอ่อ ท่าที่แบบว่าลด damage beam มาซัดดูนะ อ่า มา โอ้โห พี่แกมาระยะใกล้เลย เอ่อ ไม่ตาย อ่ะ ไม่ตาย ไม่ตาย งั้นเราลอง อันนี้เป็นท่าไหนนะ อันนี้เป็นท่า เอ้ย นี่ไง เขาเขาเอาท่า ท่า beam ยิงใช่ไหม อันนี้คือฝั่งเรา อ่ะ ฝั่ง ฝั่งใช้ท่าอะไรตีเรานะ น่าจะท่าหนึ่งเอาครีมหนีบป่ะ ปึ๊ก อ่ะ ช่างมันยิงไปก่อนนะฮะ อื้อ สวนไปที อันนี้สวนได้นะ อ่า โอเค อันนี้ beam ละนะครับ อันนี้ beam ละ เราจะเห็นได้ว่าเหลือ แปดหมื่น เองนะ นี่นะครับ เอา beam ยิงเข้าไปเรียบร้อย อันนี้แบบถอยมา เอาท่า beam ยิงเห็นเห็นไหมฮะ หายไปเยอะอยู่นะ เออ จากแสนกว่านี่เหลือแบบประมาณสักแบบแปดหมื่น อ่า แปดหมื่นห้าพัน นะครับ เนี่ย เอ้ย ทำงานดีอยู่นะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้นะ อันนี้ก็เอาไว้ขัดลำได้เลยนะ อ่า ดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะ เออ เดี๋ยวผมจะเอา อ่า เจ้าตัวนักบินของซีรีส์ซีดพวกเนี้ยมาให้ดูกันเรื่อยๆด้วยนะ เอ้ย มันก็ถือว่าดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลซ่าบาเรลนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตัวนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเลซ่าบาเรลแล้วก็ อ่า ซากุของเขานะ แต่นักบินเนี่ยผมว่าอันเนี้ยนัก นักบินเนี่ยเรียกว่าเป็นสมบัติชาติเลยนะ เออ เจ๋งมาก เจ๋งมากนะครับ ก็ยินดีด้วยกับคนที่ได้ไป มีตัวเพิ่มบล็อกสองครั้งเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย เราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย